สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเปิดกล่องนะคะที่ได้ไป shopping มาจากเว็บ konvy.com นะคะก็ได้สั่งซื้อมาในช่วงที่เขามีลดราคากันพอดีนะแล้วก็ว่ามีเครดิตอยู่ 3,000 บาทนะคะก็เลยทดลอง shopping ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะด้วยความที่ก็ช็อปในวันที่เขามีเป็นโปรโมชั่นวันสุดท้ายพอดีก็คือ 14 ธันวาคมนะคะก็ของก็เลยเหมือนมาใช้หนึ่งเหมือนคนอื่นเขาจะแบบวันสองวันก็ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าได้ของเป็นวันพุธน่าจะนะคะก็สั่งวันขึ้นวันอาทิตย์นะก็ได้ของวันพุธแต่ก็มันจะมี SMS มาบอกก่อนนะคะก็โอเคละไม่นานมากเท่าไหร่ นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสั่งซื้ออะไรมาบ้างค่ะก็นี้ยังไม่ได้แกะเลยนะก็เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันนะ ก็เป็นกล่อง สีน้ำตาลไปรษณีย์ ทั่วๆไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะนี่ก็เป็นของทั้งหมดนะคะที่สั่งมานะคะก็เดี๋ยวมันมีกระดาษใบหนึ่งน่าจะเป็นรายการทั้งหมด อ๋อเขามี checklist มาด้วยนะว่าเราสั่งซื้ออะไรนะคะก็มีเยอะเหมือนกันนะ มีบางตัวเขาบอกว่าตัวนี้ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงแกะลองไม่รับเปลี่ยนคืนทุกกรณีด้วยโอเคมาดูกันนะคะเอาอันที่หยิบได้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะเหมือนกับมันจัดเซตคู่กันอะ ดูราคาก่อน เป็นสครับรังไหมโคคุเนะนะคะกับใยกล้วยขัดผิวนะที่อยากได้ก็คือแบบอยากจะเอามาลองเป็นที่ขัด จมูกนะคะสิวเซียนแต่ตอนนี้ยังขัดไม่ได้มั้งท่าทางแล้วก็อันนี้นะคะเป็นใยกล้วย หน้าตาดูจะยุ่ยง่ายมากเมื่อเปียกน้ำนะเห็นเขาว่าใช้ดีแต่ว่ามันแบบคืนสภาพเร็วไปหน่อยแต่ก็อยากลองนะคะเขาขายคู่กันตัวนี้ราคา198 บาทนะก็ตกประมาณอันละ100ประมาณนั้นเนาะ ต่อไปนะคะมาดูอันที่ยังไม่ได้แบบไม่ได้ห่อกันนะตัวนี้นะคะเป็น วาสลีน Lip Therapy นะคะเป็นตัวที่แบบ ทาสำหรับทาปาก สักอย่างเพราะมันอันเล็กเนาะเคยใช้แต่แบบอันใหญ่ๆใช่ป่ะแต่อันนี้มันเป็นแบบกลิ่น อะไรอะ Rosy Lip ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกลิ่นอะไรแต่สีแดงมันดูน่ารักดีนะคะก็เลยเอามาด้วยนะตัวนี้ก็ประมาณ199มั้งตัวนี้มันลดราคานะคะเหลือ119 บาทนะคะก็เลยเอามา ต่อไปนะคะเป็นกางเกงเขาเรียกอะไรเลกกิ้งขาเรียวนะในเว็บนี้มันมีอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบ เห็นว่าใส่แล้วจะขาเรียวแล้วมันหน้าหนาวพอดีก็เลยเอามาลองเผื่อจะไปใส่กับพวกเดรสหรืออะไรแบบนี้อาจจะแบบ ขาเรียวขึ้นมาบ้างนะเห็นในรีวิวมันเป็นแบบนี้นี่คือแบบพอตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะป่องออกมาเลยแสดงว่ามันก็แบบเรียวถ้าทางมันจะใส่แล้วมันก็จะอึดอัดเหมือนกันนะแต่ว่าอยากรู้ไงแล้วเหมือนเขาลดราคาด้วยนะคะตัวเนี้ย399 บาท น่าจะคือจริงๆอ่ะมันราคาแบบค่อนข้างที่จะสูงนะประมาณ 500-600 ป่ะ ก็อันนี้มันก็เหมือนลดราคาก็เลยเอามา ตัวต่อไปนะคะเป็นไลฟ์ฟอร์ดนะคะ ซึ่งก็น่าจะคุ้นเคยกันดี ซึ่งซื้อค่อนข้างบ่อย แล้วทีนี้มันลดราคาไง ในช่วงลดราคาก็คือลดเหลือ 165 บาทนะคะ คือถ้าเราซื้อตามพวกบูธวัตสันหรือเปล่า นั่นแหละก็จะอยู่ประมาณ200 219 บาทโดยประมาณนะคะ 245 หรือไงด้วยมั้ง โอ้ ราคามั่วมากอะก็อันนี้นะคะ เคยเห็นที่ซื้อถูกๆก็ประมาณ199 ตามร้านเครื่องสำอางทั่วไป สำเพ็งประมาณ150 อันนี้106 165นะ ก็ถือว่าค่อนข้างดี ซื้อมาตุนไว้นะคะ ยังไม่หมดก็ตุนไปก่อน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของที่เขาแบบ ห่อมานะ ตัวนี้ก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่ามันคือ Shiseido Whip Foam นะคะ คือว่าไม่เคยลองเลย เห็นเขาว่ามันดีกันใช่ปะไม่รู้ใช่ตัวนี้หรือเปล่า แต่พอดีว่าอันเนี้ยมันจัดเซต1ฟรี1หรือไม่ก็ราคา2อันพิเศษ ราคาพิเศษอะแพ็คคู่ Shiseido Perfect Whip Foam นะคะ อยู่ที่329 บาท คือตัวเดียวมันก็ประมาณจะ300อยู่แล้วอะก็เลยอันนี้มัน329ได้สองอันนะคะ ก็เลยเอามาลองดูนะ ว่ามันใช้ดี หรือเปล่านะคะ อ่ะ นี่นะคะ อยากลองมานานแล้วนะ ก็ได้ลองแล้ว โอเค ผ่านไปเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็ เป็น Neutrogena อุ๊ยอลังการนะ ตัวนี้นะคะก็เห็นเขาว่ามันจะ เกี่ยวกับ สระผมอะแบบคนที่หนังศีรษะแห้ง เหมือนเป็นรังแคนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรังแคแบบคันอะคือมันแห้งแบบ อากาศหนาวอย่างเงี้ย แล้วมันแห้งมาก แล้วมันก็ลอกแบบเป็นแผ่นเท่าเหรียญบาท เรื่องจริงนะ คือพอถ้ายิ่งหนาวนี่แผ่นจะยิ่งใหญ่มากนะคะ <laughs> คือว่าเป็นคนที่ผมแห้งหนังศีรษะแห้งมาก คือไม่สระผม4วันเนี้ย ผมยังไม่มันเลย ยังแห้งอยู่เลยนะ แล้วตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องนั้น ช่วยเรื่อง หนังศีรษะแห้งอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแชมพู อุ้ยหน้าตาดูเหมือนแบบว่าขาวมากแบบ ดูอ่อนโยนต่อผิวฉันประมาณนั้นนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าใช้แล้วออกมาเป็นยังไง คือไม่ได้มีข้อมูลเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วเห็นในเว็บเขามีขายก็เลยสั่งมานะคะ ตัวนี้ประมาณ399 บาท ไม่เคยรู้อะไรเลยนะ370 175 ml 370 บาทนะคะ ก็เดี๋ยว เอาไปลองกัน นี่คือแบบห่อมาอย่างแน่นหนาเนาะกลัวแตก ทีนี้นะคะ ก็มาถึงสินค้าแพ็คคู่อยู่แล้วนะ ช่วงซื้อช่วงลดราคานี่คือแบบว่า คุ้มค่าที่สุด นี่ เสียงมอเตอร์ไซค์ดังนิดนึง จะวิ่งไปไหนกันนักหนา ตัวนี้นะคะ เป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง Fruit of Earth Rose Petal Aloe Vera ก็คือ Aloe Vera Gel นั่นเองนะคะ ก็ คือเข้าใจว่าจะเอามาทาหน้า แต่หน้าตามันดูเหมือนไม่ได้ทาหน้า แต่มันคือ Aloe Vera แบบ เจล Aloe Vera 100% ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทาหน้าที่แบบไอ้นี่ได้ เพราะเท่าที่เคยใช้มาเป็นขององค์กรเภสัชแล้วมันแบบเหม็นอะ เฮ้ย อันนี้ไม่เหม็น ลองซะเลย แบบใสๆนะคะ โอ้ยดีเชียร์มันไม่เหม็นน่ะ เอ๊ะแล้วมัน 100% ตรงไหนทำไมมันไม่เหม็นนะ อ่ะเดี๋ยวลองอีกที กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วใช้ได้ใช้ได้นะคะ ชอบจังเลยพวกเนี้ยมันแบบยิ่งหน้าหนาวๆนะ ใส่พวกนี้เข้าไปนะ จะดีงามมาก เหลือ2ชิ้นนะคะ ตัวนี้ตัวต่อไป เอ๊ะไม่2สิ อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องสำอางเขาใส่มาในถุงเดียวกัน แต่ว่าจริงๆมันมี2ตัวนะ ขออนุญาตแงะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ยี่ห้อ Cos Look นะ ดินสอเดียวตัว ดินสอเขียนคิ้วตัวนี้สั่งเป็นสีคาราเมลมา เพราะว่า ใช้อยู่ตัวหนึ่งนะคะ เป็นสี Deep Brown มั้ง คือเป็นสีน้ำตาลเข้ม มันมีดำน้ำตาลเข้มแล้วก็เนี้ยคืออ่อนสุด คือตอนนั้นน่ะผมมันจะเข้มไง แล้วทีนี้ก็ซื้อสีนั้นมา เพราะตอนนี้ใช้สีเข้มแล้วอะมันก็ ไม่ผมมันอ่อนกว่าแล้วไง ก็เลยลองเปลี่ยนสีดูว่ามันอาจจะแบบเข้ากันมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ ก็ซื้อมาใช้ดีมาก ใช้ดีมากนะคะ ตัวนี้ก็ราคา 224 บาทนะคะ นะ เดี๋ยวทำรีวิวอีกทีนึง เพราะว่าตัวนี้ชอบมาก มีทุกสีละ พอได้นี้มาทุกสี ตัวต่อไปนะคะ เป็น Skin Ass ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Skin Ass นะคะ Skin Ass Skin Ass เป็นลิปสติกของเกาหลีนะ ซึ่งนางเป็นแบบลิปแทททู เห็นแกะเลยแล้วกัน เห็นเขาว่ามันเหมือนประมาณว่า ทาแล้วมันจะดูออกเป็น เยลลี่เยลลี่อ่ะ แล้วมันจะลอกออกได้ เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะลอกออกได้ พอลอกออกมาเสร็จ มันก็จะมีสีติดๆอยู่ อุ้ยหอม หอมมาก หอมหอมหอมมากนะคะ มันก็จะมีสีติดอยู่หลังจากที่เราลอกไอตัวเหมือนเยลลี่ออกไป อุ้ยน่าตื่นเต้นมาก เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะด่วนรีบลองเลยนะ โอเคนะคะ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่ามันลดอยู่ตัวนี้นะ ก็ ตัวนี้นะคะ สี Lovely Pink นะคะ สีชมพูนั่นแหละ เหลือ 439 บาท ตอนนี้ประมาณ 500 กว่าๆ 400 กว่าๆนะ แล้วแต่ อ่ะ มาถึงตัวสุดท้าย สุดท้ายแล้วยัง อ๋อ ยัง มีอีก2ตัว ช็อปได้หลายสิ่งดี ดีใจ เขาห่อมาด้วยกันนะ ตัวนี้นะคะ เป็นลิปสติกนะคะ เป็นยี่ห้อ Passion Wheel นะคะ ไม่เคยใช้เลย แล้วแบบเห็นเขาว่ามันดีมาก เป็นแบรนด์ น่าจะเป็นแบรนด์ไทยนะ ราคา 300 กว่าบาทเอง ซึ่งแบบ ไม่เคยลองเลย ก็เลยเอามาลองสีหนึ่งนะคะ ซึ่งสีนี้น่าจะลดอยู่หรือยังไงไม่รู้ถึงได้ซื้อมากับเขาบ้างนะ เดี๋ยวลองดู มันมีทั้งหมด3เนื้อมั้ง เนื้อครีม เนื้ออะไรอย่างเงี้ย ว่าซื้อเบอร์3นะคะ เป็นเนื้อครีมมี่นะคะ เป็น Greek Pink Aristocrat โอ้โห ยาก เป็นสีที่แบบว่า สวยงามใช้ได้ทุกคนใช้ได้ทุกวันไปไหนก็ได้นะคะ สวยมากนะ เก็บไปก่อนนะ อุ๊ย อุ้ยไฮโซ มันแบบ เขาตื่นเต้นกันมานานแล้วนี่ก็เพิ่งเคยไล่ลองนะ ก็แบบนี้นะคะตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้คือ Bliss นะคะ อยากลองมานานแล้ว มันเป็นตัวทดลองนะคะ ตัวนี้คือ Triple Oxygen Instant Energizing Mask มันเป็น mask ที่แบบว่า มาเอาไว้แล้วมันจะฟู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 เป็นฟองฟองอ่ะ ซึ่ง konvy.com มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมีตัวเนี้ยจิ๋วๆอย่างเงี้ยให้เราลองซื้อมาก่อนที่จะซื้อตัวจริงตัวแม่ตัวใหญ่มานะคะ ก็คือให้เราได้ลองก่อนว่าเราชอบหรือไม่ชอบยังไงเนาะก็จริงๆแล้วอ่ะ บางทีตัวเล็กๆบางทีอาจจะดูราคาสูงเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ไปเลยมันก็จะสูงกว่าใช่ไหมแล้วถ้าบางอย่างเราซื้อตัวใหญ่มาเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยได้ลองก่อน ถือว่าดีงามเลยนะ ก็เดี๋ยวไปลองก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะโอเค ก็วันนี้นะคะก็หมดแล้วทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของ konvy นะคะ ก็หมดกับ เรียบร้อยแล้วนะ konvy.com ก็เป็นเว็บที่ shopping มีของให้เลือกเยอะแยะสนุกสนานมากมายนะคะ เลือกอยู่แบบสนุกมากแล้วตอนที่แบบว่าเขาลดราคานี่ก็มีหลายอย่างที่แบบน่าสนใจก็เลยลอง shopping มานะคะ เดี๋ยวยังไงจะเอาไปเขียนลงบล็อกอีกทีนึงนะว่าเป็นแบบ shopping ที่ konvy เป็นยังไง แล้วก็อาจจะแบบรีวิวแต่ละตัวอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ให้ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มาเหอะกันสั้นๆนะคะพบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ